เวลาตีสามเกิ่งเป็นต้นไป ญาติโยมจะได้รับฟัง รายการมรดกธรรมปืนเมือง ดำเนินรายการโดย พระครูสังฆลักษณ์ธนอัตรัตนสิริวัดหริการาม ตำบลต้นธงอำเภอเมืองจังหวัดละปูน ศรัทธาญาติโยมก็จะได้ยินได้ฟังรายการนี้เป็นประจำ ตั้งแต่เวลา ตีสามเป็นต้นไป สลับสับเปลี่ยนกับครูบาอาจารย์แต่ละรูปแต่ละตน ได้ สับเปลี่ยนกันมา ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลาย ในช่วงตีสามนี่ก็มี สองตน คืออาตมาภาพ พระครูอภิวัฒนวิกรม แล้วก็ท่านพระชัยวัฒน์นาคเสโน วัดพระธาตุดอยน้อย เปิ้นดำเนินรายการในวันพฤหัสบดีวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์สามวัน อาตมาภาพมาเข้ารายการวัน อาทิตย์วันจันทร์วันการวันพุธ ระยะหลังนี่กะ ช่วงตีสามนี่บล่ำได้เข้ารายการส่วนใหญ่ก็จะเปิดสวดมนต์พ่องเปิดธรรมะพ่อง เนื่องจากว่าเมื่อวี่เมื่อวันมีภารกิจที่จะต้องปฏิบัติ บางทีเฮาก็ สุขภาพนี่สำคัญ การลุกเจ้าแล้วก็เมื่อวันบ่ได้พักผ่อน เมื่อคืนก็ต้องมารับเด็กแถมมันก็จะทำให้ สุขภาพนั้นก็ จะย่ำแย่ลงไป ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายคนที่จะมีอายุยืนได้นั้นต้องมีฉันทะ คือความพอใจ มีใจฮักมีความใฝ่ปรารถนาอะหยังสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นสิ่งที่ดีงาม หรือสิ่งที่เกิดว่าจะทำแล้วหันว่าเป็นประโยชน์เป็นคุณค่าที่ทำให้ชีวิตนั้นดีงาม จะเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นก็ตามจะเป็นประโยชน์แก่ตัวเองก็ตาม องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหันว่า ยังมีงานที่ พุทธองค์ยังทรงต้องปฏิบัติต้องทำอยู่ ก็ยังใฝ่พระทัยที่จะทำสิ่งนั้น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ พระองค์มีจุดที่ใฝ่พระทัยอยู่ พระองค์ก็ทรงทำให้ เป็นพลังชีวิตที่จะบำเพ็ญพุทธกิจต่อไป แต่พุทธเจ้าบ่มีกิเลสที่จะ มีความเหงาว้าเหว ส่วนคนเฮาทั่วไปนั่น ถ้าบ่มีอะหยังที่ ใจปรารถนาจะทำสักอย่างหนึ่งกำเดียวก็ว้าเหวกำเดียวก็เหงา เมื่อจิตว่างเกิน ใจมันว่างเกินก็จะไปกึดหันกึดนี่เรื่องเล็กๆน้อยๆคาดหวังจากคนนั้นคาดหวังจากคนนี้ เป็นจะได้เขาถึงบ่ใส่ใจเฮา เป็นจะได้เขาถึงบ่สนใจเฮาแล้วก็ทำให้ใจห่อเหี่ยว หมดแหงหมดพลัง ตอนนี้ก็ฮือมานึกพอว่า มีอะไรอย่างสักอย่างหนึ่งที่ใจเฮาใฝ่จะทำซึ่งบ่ต้องไปผูกยึดติดกับคนอื่นควรจะมาดูจิตตัวเอง ที่หันคุณค่าเป็นประโยชน์แล้วก็เกียมไว้ให้นัก ปอที่จะมีหลักไว้ มีจุดหนึ่งไว้สำหรับที่จะมุ่งไปทางหน้า ปอที่เรา จะต้องทำ ก็จะได้บ่มีเวลาที่จะมาฟุ้งซ่าน เวลาบ่มีอะหยังทำบ่มีอะหยังเนี่ยบ่มีหยังทำนี่มันจะฟุ้งซ่าน จิตว่างเกิน แต่ถ้าเราปฏิบัติให้ถึงที่นี่ยิ่งจิตว่างมันดี แต่อย่างญาติโยมเขาทั่วไปถ้าบ่ได้ปฏิบัติ ยิ่งว่างเท่าใด มันก็ฟุ้งซ่านเท่านั้น เพราะว่าบ่มีหลักในการปฏิบัติ จิตกึดไปเลย แต่ก่อนนี้วุ่นกับเรื่องการงานทำงาน ตื่นเช้ามาก็มากึดคอยวิตกกังวล ใจก็จะยุ่งเรื่องการเรื่องงานตลอดเวลา บ่กองได้พักผ่อนบ่ต้องได้ทำงานอะหยัง ใจมันก็ฟุ้งล่องลอยไปในเรื่องของความเหงาว้าเหวอันนี้ก็ฟุ้งซ่าน ซึ่งจะเป็นโอกาสที่ทำให้ใจนั้นมันเหี่ยวเฉา แล้วก็วิ่งเข้าไป ปล่อยใจไป ทีนี้เราก็จะต้องนึกถึงฉันทะ ฉันทะนี่เป็นหลักประกันที่จะทำให้มีอายุมั่นยืนยาว บางคนมีฉันทะที่แหง ถ้าทำงานอันนี้ก็บ่เรียบร้อยบ่สำเร็จ เออ ชีวิตสิ้นสุดบ่ได้ ฉันจะบ่ยอมไปไหนต้องอยู่ไปก่อน บางคนเขาอยู่ได้เพราะเขามีสิ่งที่จะต้องเนี่ยที่จะต้องทำก็มีศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลาย อันนั้นคือหลักฉันทะ ต่อมาคือตัววิริยะ วิริยะคือความเปลี่ยน ความเปลี่ยนที่แก้วกล้าเข้มแข็งมีกำลังใจที่สูงเดินหน้ากำลังใจนี่เป็นคุณสมบัติสำคัญที่ทำให้คนเข้มแข็ง ถ้าใจบ่อ่อนแอ ร่างกายแข็งแรงได้ แต่ถ้าใจอ่อนแอถึงแม้ร่างกายจะแข็งแรงก็บ่มีความหมาย อย่างกับนักกีฬา อาจจะเป็นนักวิ่งที่แข็งแรงร่างกายกำยำ สมมุติว่าไปสอบเข้าเรียน ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ต่อมาไปดูผลสอบปรากฏว่าบ่มีจื้อตั๋ว บ่กองรู้ว่าบ่มีจื้อตั๋ว เข้าในการ มีสิทธิ์ในการ เข้าเรียน เข้าอ่อนเลย แม้แต่ยืนก็ยืนบ่อยู่อันเนี้ย แสดงถึงคนหมดกำลังใจ ส่วนคนที่มีกำลังใจแม้ว่าร่างกายจะอ่อนแอ ก็สามารถดิ้นรนขวนขวายทำนั่นทำนี่ ร่างกายมีกำลังเท่าใด ก็ได้ใจกำลังเต็มที่ส่วนเต้าที่จะทำได้จะใจได้ แม้แต่เมื่อกายหมดแหงนอนนิ่ง ถ้าว่ามีเหตุการณ์อะไรอย่างมากระตุ้นใจใจก็ฮึดขึ้นมา มีพลังขึ้นมา เหมือนอย่างคนป่วยคนไข้ ถ้ากำลังบดีก็สุดเวย แต่ถ้ามีกำลังใจดีบางทีหมอทำนายว่าเอออยู่ได้แหมเมินอยู่ บางทีหมอว่าอยู่แหมสามเดือนหกเดือน สามเดือนหกเดือนดีบ่ดีอยู่ได้เป็นบ่ฮู้กี่ปีนี่พอกำลังใจดี กำลังใจเป็นตัวประคับประคอง ทำให้หันสิ่งที่ต้องการ เป็นสิ่งที่ท้าทาย ในความพยายามฉะนั้นความเปลี่ยนพยายามเนี่ย ตัวนี้จะได้กำลังใจขึ้นมาทำให้เกิดความเข้มแข็งในชีวิต แล้วก็มีบ่ามีแหงที่จะ เดินทางต่อไป ในวันตั้งหน้า ศรัทธาญาติโยม ท่านสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย ฉะนั้นแล้วญาติโยม แถมอันหนึ่งก็คือ ตัวจิตตะ คือมีใจจดจ่อ เมื่อใจจดจ่อปรารถนาที่จะเนี่ยจะทำ ตัดอารมณ์ที่บ่เข้าเรื่องออกไป ศรัทธาญาติโยมบางครั้งบางที อย่างญาติโยมเขาตั้งหลายที่ตื่นมาในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นวัยผู้สูงอายุ วัยชรานะ บางทีก็จะมีอารมณ์จุกจิกอารมณ์ที่บ่สบายใจเข้ามากระทบหูกระทบตา เก็บอารมณ์เหล่านั้นเข้ามาทำให้ใจคอบ่ดีโดยที่ กึดแบบบ่เข้าเรื่อง เป็นจะได้เฮาถึงเป็นอย่างอี เป็นจะได้เฮาถึงทำอย่างนั้น ถ้าบ่มีอันอย่างอย่างอื่นมากระทบ บางทีก็กระทบกับลูกกับหลาน กระทบกับกำอู้ของคนอื่นที่มาทำให้จิตใจขุ่นมัว ถ้าบ่มีอันอย่างมาผูกใจไว้เลยมันก็จะวุ่นวายไปเรื่อยๆ พอใจอยู่ เฮาก็ต้องมีหลัก นะคือตัวจิตตะคือความพอใจนี่อยู่กับหลักคือบ่วุ่นบ่ขุ่น แต่สงบแน่วแน่ นิ่ง ยิ่ง ได้ทำสิ่งที่ชอบใจก็สบายใจจิตเป็นสุขบ่มีอารมณ์อื่นมารบกวน นะ นอกจากทำให้ชีวิตเป็นสุขแล้ว การที่ใจอยู่กับสิ่งที่ ทำได้แท้จริง ก็จะทำให้อายุยืนพอจิตใจจดจ่ออยู่กับตัวสมาธิใจบ่กวัดแกว่ง แล้วก็บ่เหน็ดเหนื่อย บ่เสียสมองบ่เสียพลังงานกับเรื่องที่บ่เป็นเรื่องเป็นราว อันนี้ญาติโยมคือตัว ตัวจิตตะ อันต่อมา ท่านผู้ฟังญาติโยมอันตัวสุดท้าย นะ คือตัวที่เราจะต้องตรึกตรองพิจารณา นะ ตัววิมังสานี่ นะ ตัวนี้นี่เป็นปัญญาที่บริสุทธิ์ คือการคิดไปตามสภาวะคิดไปตามความเป็นจริง ก็จะได้บ่เครียด จะคิดแบบสบายสบาย กลายเป็นว่า อ๋อเราจะได้เข้าใจความจริงของโลก นี่ญาติโยมทั้งหลาย เอาไว้ที่ก่อนเนาะพอเวลาแล้วก็เดี๋ยวไปต่อกัน ในช่วงตีห้า เนาะญาติโยมจะ ฟังรายการต่อไปตอนนี้สัญญาณเปิดพร้อมแล้วก็เชิญทุกท่านได้รับฟังรายการมรดกธรรมล้านนาอาตมาลาไปก่อนอายุวันโนสุขังพลัง